นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธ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 รุยนะกรบริสตยนะปุริยาปริยสันตมาติอิตินะทุอัตมรสตยนะคุมการิอัตนะติอิตินะทุอัตมรปุริยสันตมาติอิตินะทุนามการสตยนะทุขานิมนอุตนมรสตยนะลุปสิยตมการสิติยนะคุมการอัตนะติอิตินะทุอัตมรสตยนะคุมการอัตนะติอิตินะทุอัตมรสตยนะคุมการสตยนะเฮยนะคุมการสตยนะคุมการสตยนะเฮยนะคตมตินะมรสตยนะมรสตยนะ สิยนะคุมการสตยนะคุมการอัตนะติอิตินะกรมรสตยนะอริยสัตมติอิตินะทุอัตมรสตยนะคุมการอัตนะติอิติโนโอริยนะมหาจิตมรสตยนะคุมการอัตนะติอิตินะทุอัตมรสตยนะอริยสัตมติอิตินะทุนะโมนะโมอุตมรสตยนะเฮ ย เฮนะมการสตยนะคุมอริยสัตมติอิตินะทุอัตมรสตยนะปริยสัตมติอิตินะทุอัตมรสตยนะปฏิมติมติมติมรสตยนะ
มายนะคีตัมโรจันนะคีตานะนะสยนะโคจนะ ทายนะคตินะคลโสยนะโคมาตาติธรรมนะคติจนะปาลิยสันตามาติเตวะหันธมาตินะคลสตยนะคตินะ ปาลิยันสันติมาปาลิยันสัตตายมหาพุทโธโตมัลลสติยันนิสาเสยนะโพลาตาตาโอ้ยเท่าแล้วปากกระเตยว่ากับว่าหลายยะลูกหลานเด้อ
สวัสดีเจ้าค่ะปู่
ป้าเย็นนครสมามหาเทวาและดวงดาพอที่ทัตตเตมหาปูสีมหาลูกเต่าลาวหลาน
เจ้าค่ะ โอ้ยมาดีใจเถอะเนาะบาดที่ปู่สีมาโอ้ยเจ้าค่ะปู่
สู่ผู้สู่คนนะ อ๋อแวะมาเดินลูกเต่าลาวหลานไปหาลูกเต่าลาวหลานไปหา
คารวะเอ อคารวะเจ้าค่ะปู่
บอกว่ามันมีความเดือดเดือดร้อนใจจังได้ไปหาพ่อพ่อขาลีเจอจันมา
แม่นเจ้าค่ะปู่
ตากะว่าดีขากะว่าดีงานเป๋ยางเป๋ยางกุ้ยยางกุ้ยลัดทงลัดทางมาหาลูกชายหลายพอตู่นะ
สาดุลที่พ้นปีเนาะพอเนาะ
พ้นปีสี่พันปีแล้วสี่พันปีอยู่น้ำลูกน้ำหลานน้ำเต่ามาอีพอสีเนี่ยอีพอสีตาบ่ดีขากะเป๋ดอกโลกนะ
จ้า จ้า
อีพอสีตาบดีขากะเป๋ มีให้ลูกให้เต้าเล่าหลานทั้งหลายมาอยู่ทั้งพี่กะยิ่งเด็กน้ำมาอยู่ทั้งนี่กะยิ่งน้ำพอกับว่าใครได้มาหาลูกหาเต้า
สาธุ สาธุให้ลูกเต่าหุงเรื่องเหลือง ทั้ง หน้าเด้อ
เออเห็นลูกเห็นเต้าไปหาน้ำตาเนี่ยน้ำตายังพอเก่า
สาธุ
สน
สาธุ
อยากให้ลูกให้หลานคงเรื่องเหลืองเหลื่อม
สาธุ
เอาไปหาพ่อเมื่อนี้พ่อว่าอ่าเมื่อนี้พ่อว่าพ่อน้ำน้ำราวูตูตูมุลูคู่ตูมูลูหูหายนะขับยา โหจะนะคาสนามาลาพ่อน้ำเก้าหกหามาให้ลูก
สาธุ
อ่าพ่อน้ำเก้าหกหามาให้ลูกให้เต้า เอาไปเฮ็ดไปสร้างไปเฮ็ดหนังทำหนังกันแล้วแต่ลูกแต่เต้าหลีเตินหลายน้ำตาเนื้อน้ำตาแน่หลีเตินหลายน้ำตาแน่แล้วบักลาก็ตู้นะอาพ่อตู้ห่วงหามันโยมันหนักไปโดนมันนะค่อยไปทางนึงนั่นหรอกนะพอได้มาให้ลูกเต้าและหลานได้ไปเก็บได้ไปก่อไปไปกาบ่ได้ได้หรอกนะ
สาธุ ปู่สาธุ
มาอีนี้พี่น้องเก้าหกห้า เก้าหกห้า
โอ้ยปากจนชีวิต เออ ปากจนชีวิต
เข่าคักแต่ตู้
ปากจนชีวิตแล้วพอ
เข่าคักแน่เนาะ
เก้าครับตัวขากระเปียเนาะ
โอ้ มีพ่อ โอ้สิหาส่วนสิหาพ่อ เคยเพิ่นเคยมาวันนั้นเพิ่นให้ ตรงๆเลยเด้ อีพอสีมาหา นะวันนั้นนะ เอาว่าวันนี้ก็เลยไปนั่งจมกับเพิ่นไปนั่งจมกับหลวงพ่อนาคกับพ่อศรีกับหลวงพ่อตื้ออยู่หั่นล่ะ อ่าก็เลยว่าโอ้ยลูกเต้าเล่าหลานเฮ็ดจังไดสร้างร้านทำก็บ่แล้ว เงินก็เบิดจตุปัจจัยก็เบิด ขันบ่เขาอีหลีลูกเต้าเขาสิหนีจากเบิดนี้ก็เลยวางสิไปช่วยลูกช่วยเต้าไปไปม่นเพิ่นนะครั้งนี้หมดเลยนะ ไปม่นนี่พอเพิ่นอีหลีหมดเลยนะตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจเด้อเอาอันปูอาบูชาปูยาเขาทั้งนอกจังได๋ ปากกันเตื้อยออกมา นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ปุอายตนะ มหาลาโภ นะโมพุทธายะ ข้าพเจ้านายเทพชยาพุทธังขอบูชา ขอให้ปู่ได้ประทานทรัพย์สิน นานาบันดาลโชคลาภให้แก่พวกข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุพุทธบูชาธรรมบูชา
สังฆ
บูชาปุยตนะมหาลาโภนะโมพุทธายะข้าพเจ้านายเทพชยาพุทธังขอบูชาขอให้ปู่ได้ประทานทรัพย์สินนานาบันดาลโชคลาภให้แก่พวกข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปุยตนะ
มหา
ลาโภนะโมพุทธายะข้าพเจ้านายเทพชยาพุทธังขอบูชาขอให้ปู่ได้ประทานทรัพย์สินนานาบันดาลโชคลาภให้แก่พวกข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิปดี
สีสุโธ
วิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิเมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตังปิยมะมะนาชาริติสัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่
เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาภยาปาชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชาลาภุชะที่เกิดเป็นอันทชะที่เกิดเป็นสังเสทชะที่เกิดเป็นโอปาปติกะจงมารับเอากุศลผลบุญให้ทั่วทั่วทุกตัวสัตว์เถิดบุญทานที่ทำ
บุญทานที่ทำ
กลายเป็นข้าวน้
กลายเป็นข้าวน้
ำเครื่องทิพย์นานา
ำเครื่องทิพย์นานา
เป็นวิมานทอง
เป็นวิมานทอง
เรื่องรองโสภา
เครื่องรองโสภา
กับทั้งนางฟ้า
กับทั้งนางฟ้า
พันหนึ่งบริวาร
พันหนึ่งบริวาร
เครื่องทิพย์ครั้งนี
เครื่องทิพย์ครั้งนี้
้ ส่งถึงชลนี
ส่งถึงชนนี
บิดายานาน
บิดายานาน
ถึงญาติทุกหมู่
ถึงญาติทุกหมู่
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
พ้นทุกอย่านาน
พ้นทุกอย่านาน
ได้วิมานทอง
ได้วิมานทอง
ฝูงเปรตทั้งหลาย
ผู้เปรตทั้งหลาย
อสูรกาย
อสุรกาย
หมู่สัตว์ทั้งพ้อง
หมู่สัตว์ทั้งพ้อง
เต่าปลาปูหอย
เราปลาปูหอย
กุ้งน้อยเนืองนอง
กุ้งน้อยเนืองนอง
จงตั้งใจปอง
จงตั้งใจปอง
รับเอาส่วนบุญ
รับเอาส่วนบุญ
สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่
สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่
ตัวเรานี้ไซ
ตัวเรานี้ไซ
ได้ทำทารุณ
ได้ทำทารุณ
ด้วยกายน้ำใจ
ด้วยกายน้ำใจ
ฝากไว้เป็นทุน
ฝากไว้เป็นทุน
รับเอาส่วนบุญ
รับเอาส่วนบุญ
อย่าเป็นเวรกรรม
อย่าเป็นเวรกรรม
อินทราเทวา
อินทาเทวา
อีกทั้งพรหมา
อีกทั้งพรหมา
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
พระอาทิตย์พระจันทร์
พระอาทิตย์พระจันทร์